เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่
Welcome to Coliseum Fighting.
สล็อตซอย 9 มาคลิปนี้เอามา800 บาทอีกเช่นเคยนะคุณผู้ชมมาไปกันเลยนะเบ็ด15 บาทนะ ขอมันโหดๆนะคุณผู้ชม แต่โหดๆนะไม่ใช่แบบโหดกับเราโหดร้ายอย่างเงี้ยไม่ใช่นะ มาคุณผู้ชมวันนี้จะได้ตบสิงโตกันไหมนะ ว่าไง โอ้โหวายมาแต่วาย โอ้โหวายวืด2 อันนะลางไม่ดีเลยนะคุณผู้ชม มา ชักวันๆเขาแล้วสิ ไป เออสวยอุ้ย ให้ไม่ได้อย่างนี้ดิ เอาว่ะนะคุณผู้ชมต่ออีกหน้าแหละอย่าหยุดไปต่อเอาโห big win ไปดิ145ไปดิครับนะจะเข้าฟรีตอนนี้อ่ะไม่เข้าฟรีตอนนี้จะเข้าตอนไหนถามจริงนะ มา ไปแล้วนะวัยรุ่น มาสวยครับ1 combo 1 combo 1 combo รัวๆ2 combo ว่ะ วายมาแล้ววายก็ทำงานไปสวยงามมากเฮ้ย3 combo 4 combo ไปดิอ้าวโถ่เอ้ยจบไปดินะเท่าไหร่ว่ามา210มาว่ะนะคุณผู้ชมได้รางวัลทอเอ็กเฉยเลยอะไรวะเนี่ยเล่นเกมโรมาเอ็กอยู่เว้ย หวังจะได้ตบสิงโตนะตอนนี้ไม่ตบสิงโตตอนนี้จะให้ไปตบสิงโตตอนไหน ถามแค่เนี้ยนะคุณผู้ชมไปถึง 1,200 กันนะคุณผู้ชมมา ไม่ได้ตบสิงโตก็ขอให้ถึง 1,200 แล้วกันนะ ไปครับสวยงาม องุ่นมา ให้มันได้อย่างงี้ดิ เอาว่ะนะขออีกคอมโบ ไม่ได้ ฟรี3 เกมนะคุณผู้ชมมา เริ่มเลยวัยรุ่น ยังไงสปาร์ต้าเรานะโหวืด แต่ครั้ง เดียวหลอมๆว่ะนะคุณผู้ชม ไปอุ้ยจังสวยนะ มาต่อครับ สวย1สวย2นะ เฮ้ยคุณผู้ชมสปาร์ต้าช่อง3ไม่มาเสียดายเหลือเกินนะ โหข้างล่างนี่อย่างเน่าแต่ได้อยู่นะ วายอุตส่าห์มาแต่วายมาผิดช่องแล้วนะถ้าจะมาช่องแรกน่ะคุณผู้ชม แตกไป เอ้ยเอาว่ะนะแต่ว่าข้างล่างเน่าไปข้างล่างเน่าเกิน นะ เอาว่ะนะอย่างใหญ่เลยนะเมื่อกี้ แตกอย่างพรึบนะ สวยหนึ่ง โอ้โหเน่าเกินนะโหสิงโตสปาร์ต้าเพชรมาครบเลย นะมันเกินไปนะมันแตกมันจะไม่แตกนะ ขอโบนัสเลยนะ3 อันได้ไหม อยากตบสิงโตแล้วว่ะนะคุณผู้ชมไม่ตบตอนนี้ตบตอนไหนถามจริง ไป สวยนะเฮ้ยให้ไม่ได้อย่างนี้ดินะอีก combo หนึ่งโอ้โหไม่ได้ว่ะขาด combo เดียวนะโอ้ตัวใหญ่ดันมานะ คุณผู้ชมตัวใหญ่เราไม่เอาเราเอาตัวเล็กๆนะคุณผู้ชมปกติถ้าเล่นเกมอื่นจะชอบตัวใหญ่ๆแต่เล่นเกมนี้ชอบตัวเล็กๆ <laughs> จัด combo ไปนะ combo เท่านั้นที่เราจะอยู่รอด คุณผู้ชมโอ้วายอย่างเยอะนะคุณผู้ชมไม่แตกไม่รู้จะพูดยังไงละนะ ถ้วยมาแล้ววายก็มาแต่วายไม่แตกอีกแล้วนะ วันๆแล้วสินะวายไม่แตกบ่อยเหลือเกินนะไปครับสวยข้างล่างเน่าเกินนะดู เพชรสิงโตโหไม่ได้เลยนะ ไปต่อครับ เฮ้ยผมนี่คอจะแตก <laughs> เฮ้ยคุณผู้ชม โบนัสมันมา2ทีอีกแล้วฮะ ฮะ เฮ้ย มา เกมพิเศษนี่คือ ตบสิงโตหรือว่าฟรีวะฮะ ไม่อยากลองนะคุณผู้ชมไม่อยากลอง ไปเอาหุ่นมาอ้าวหุ่นไม่แตกเหรอ แตกก็ไม่แตกโอ้โหเอ้ยสวย สวย สวย ขออีกขออีกหน้าแหละสวยขออีกขออีกหน้าแหละสวย ให้ตายสิครับ big win ไปดินะ125ไปดินะไม่เข้าตอนนี้จะเข้าตอนไหน10 เกมไปดิอุ้ยขาดอีก combo เดียวเองนะคุณผู้ชม มา10 เกมขอให้ถึง 1,200 ขอโบนัสเน้นๆเด็ดๆไป โอ้โหโอ้โหได้อยู่นะคุณผู้ชมมาสวยนั่นแหละแล้ววายมาหน้าแหละสวยคุณผู้ชมไป big win ไปดินะ160ไปดินะ มาหน้าแหละครับแจม มาอีก combo มาอีก combo อย่าเพิ่งหยุดนะไปต่อเรื่อยๆหน้าแหละเรื่อยๆมาเรียงๆเอาหัวพาดเตียงเอาขาพาดบ่าไอ้คนนะมันก็มีหลายท่าเดี๋ยว <laughs> เฮ้ยคุณผู้ชมเอาว่ะอย่างมาว่ะคุณผู้ชม400 กว่าแล้วนะคุณผู้ชมได้แน่ได้แน่ไปปล่อยนิดนึงหน้าแหละอีกนิดนึง โอ้โหคุณผู้ชมครั้งสุดท้ายไม่ได้แฮะคุณผู้ชมเท่าไหร่เนี่ย นะ450นะบวกกับตอนแรกเท่าไหร่ โอ้ 1,155 ขาดอีก50 บาท ไปต่ออีกนิดนึงแล้วกันนะคุณผู้ชม หวังว่าจะไม่ใจร้ายนะคุณผู้ชม นะอย่านะอย่านะ อย่านะ ไปคุณผู้ชมสวยนะ มาขาดอีกแค่นิดเดียวเองนะ อุ้ย pattern เดิมเลยอะไรเนี่ยเกมมาเล่นเราแล้วเกมมาเล่นเราแล้วนะคุณผู้ชม มาสวยครับนะมีรางวัลด้วยวะอะไรวะมา เฮ้ยคุณผู้ชมมาว่ะนะขออีกทีนึงอีก combo หนึ่งนะว่าไงมา3เกม3เกมขอ ชุดใหญ่ นะชุดหนึ่ง พอ ไหนว่าชุดใหญ่ มาเอาโอ้ไม่ต่อวะคุณผู้ชมโอ้โหจบไปดินะ75เนี่ยนะ ผู้ชม โอ้โหมันขาดอีกนิดเดียวว่ะนะแต่มันไม่ไปว่ะ หมุนได้อยู่คุณผู้ชมขออีกขออีกโอ้ยคุณผู้ชมเฮ้ยเกือบไปแล้วนะคุณผู้ชมขาด100เดียวเสียวๆปะล่ะ องุ่นช่องแรกมาปะล่ะ สวยนะคุณผู้ชมยังไงโอ้โหคุณผู้ชม <laughs> โอ้โหมันขาดอีกนิดเดียวจริงๆนะคุณผู้ชม องุ่นช่อง องุ่นไม่มานะ องุ่นโอ้โห เยอะไปไหมพี่ มีแต่หุ่น มา สิงโตแล้วยังไงโอ้โห สวยนะเฮ้ยมันเน่าไอเนี่ยแม่ถ้าเป็นขวานนะ โอ้โหคุณผู้ชม โอ้โหได้เหรอเนี่ยได้เหรอได้เฉยนะคุณผู้ชม สวยครับนะ แล้วไงต่อเฮ้ยไม่ได้นะคุณผู้ชม โอ้โหเน่าโอ้โหเน่านะคุณผู้ชมโอ้ย โอ้ได้รับการ์ดเฉยเลยคุณผู้ชมเล่นจนได้การ์ดอะบอกเลยนะ โอ้โหมา ยังได้อยู่อีกวะ เฮ้ย โอ้ยโบนัสเข้าสักทีเถอะนะโอ้โหมายั่วเหลือเกินนะ มันน่าสักทีว่ะ นะแต่ไม่ยอมเข้าสักทีนะ โบนัสมา2ตลอดมา2ตลอด โอ้โหสิงโตอย่างเน่าเลยนะคุณผู้ชม ต้องลุ้นให้สิงโตตกอย่างเดียวอะนะซึ่งมายากด้วยนะคุณผู้ชม โอ้โหคุณผู้ชมนะ ไม่รอดหว่านะคุณผู้ชมขาดอีกแค่50 บาทนะไม่แตกโอ้โหคุณผู้ชม นะ มา โอ้โห บรรทัดแรกนี่มันอะไรวะเนี่ย สวยครับนะอาหุ่นมาแล้วสิงโตช่องโอ้โหสิงโตช่องแรกอ่ะ คุณผู้ชมดูดิ มา ไปครับนะโบนัสไม่เข้าแต่เราขอ 1,200 ไงนายเราขอ 1,200 ไม่ใช่ 1,555 สวย ไม่น่าหยุดเลยนะเมื่อกี้นะโอ้โห big win ไปดินะ165ไปดิ big win ได้ไงวะเนี่ย มา โอ้โหโบนัสมา2อีกแล้วนะมา3ดิครับนะ แล้วเราจะรู้ว่าเป็นยังไงนะ ไม่มาตอนนี้จะมาตอนไหนโบนัสอะถามจริง เออ มาดิ สวย ยังไง โอ้โหเน่านะโอ้โห ผมละเกียด จริงๆนะมาเนี่ยโอ้โหขยันมาจริงๆนะ ตัวยากเนี่ยมาจัง มา แล้วไงเน่าเกินนะคุณผู้ชมมาอย่างนี้ ถ้าเป็นแนวนอนอะยังโอเคนะ โอ้โหโบนัส มาขนาดนี้ก็ช่วย มาอีกอันนึงได้ไหมนะ มันจะมาแค่1 2 3เหรอใจคอ อ่ะ4 5ก็มีแต่ไม่มานะคุณผู้ชม โอ้โห3เกม โหโบนัสหนักๆทั้ง3เกมเลยได้ไหม <laughs> โลมาแกเราอะ ไม่ลุ้นแล้วนะคุณผู้ชมอะไรจะเกิดก็เกิดนะ75 บาทอีกแล้วเหมือนเดิม ผู้ชม นะ ในเมื่อไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็ต้องเอาด้วยกลนะยังไงไม่รู้เหมือนกัน มาคุณผู้ชมนะไม่รอดว่ะคลิปนี้นะคุณผู้ชม โอ้โหไม่จ่ายโอ้โหโบนัส2อีกแล้ว อยากตบสิงโตโว้ย <laughs> อยากตบสิงโตเหลือเกินนะ โอ้โหไม่รู้ทำไมถึงเข้ายากเข้าเย็นขนาดนี้ โอ้โห ได้เหรอวะเนี่ยเฮ้ยเอาว่ะ <laughs> ขายในคอมโบหนึ่งนะ ไปครับนะไปต่อ ไม่เคย super win สักทีนะคุณผู้ชม super mega win สักทีดิ โอ้โหองุ่น แต่ข้างล่างเน่าจัดนะ ข้างล่างเน่ามากเลยนะคุณผู้ชม เหนื่อยแล้วว่ะคอจะแตกคุณผู้ชม เหนื่อยแล้วว่ะคอจะแตกคุณผู้ชมนะ30ไปเลยแล้วกันนะหลอมๆไปว่ะ นะให้มันจบๆไปนะคุณผู้ชมนั่นแหละ ไปต่อนะครับนะให้มันจบๆไปนะคุณผู้ชมไม่รอดแล้วว่ะนะเล่นไปเสียเวลานะมา เกมไม่จ่ายแล้วนะคุณผู้ชมเกมหยุดจ่ายละ มา เผื่อมีคดีพลิกเฉยๆแต่ถ้าหมดก็หมดไปนะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาโอ้โหสิงโตวาย ถ้าวายนะสลับช่องนะคุณผู้ชมได้อยู่นะคุณผู้ชมเมื่อกี้ มา เอาดินะ เอาดิวะ ยังไงโอ้โหฟรี3เกมมานะคงได้75 บาทนั่นแหละ 75 บาทเหมือนเดิมผมว่านะไป โอ้โหได้เยอะขึ้นมาหน่อยเป็น180นะสำหรับ3ครั้งก็ได้อยู่นะถือว่าดีนะคุณผู้ชม แต่ยังไม่หมดอีกวะเนี่ยไม่ยอมตายจริงๆว่ะนะคุณผู้ชมต้องเรียกว่ายื้อยุดฉุดกระชากนะคุณผู้ชม มา ถ้ามันจ่ายตอนแรกอีก50 บาทนี่ก็จบไปแล้วนะคุณผู้ชมอุ้ยเอาว่ะเฮ้ย เอาว่ะ เอาว่ะ ยังไง มาดิอุ้ย5 combo แล้วว่ะ6 combo แล้ว7 combo ไปดิ สวยงามโอ้โห <laughs> ผมพยายามจะไม่ตะโกน <laughs> คอผมจะแตก คอผมจะแตกแล้วคุณผู้ชม <laughs> มา มาดิ โอ้ยคุณผู้ชมอย่างเอาอ่ะ คุณผู้ชมว่ะเขาเรียกว่า comeback is real ว่ะนะคุณผู้ชม ผมเลยอย่างชอบ มา เอาว่ะ อีก combo หนึ่งโอ้โหไม่ได้นะคุณผู้ชม คอผมเกือบแตกเมื่อกี้ผมต้องแบบอุดปากไว้นะจริง โอ้โหมา เท่าไหร่โอ้โห 1,240 ไปดินะคุณผู้ชมรวมเป็น 1,575 ว่ะ <laughs> เกินคาดไปเยอะมากนะวันนี้เอามา800แต่กับ 1,575 เท่ากับกำไร775 บาทโอ้ว่ะนะคุณผู้ชมได้อยู่เกือบเท่าตัวนะคุณผู้ชม แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้ด้วยนะบาย